โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้เราอยู่เกม One Piece เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะพาทุกคนมา battle แบบ3ต่อ3โดยที่เราจะเล่นตัวละคร3ตัวละครนะครับผมเพื่อเอาไป fight กับฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ก็ตัวละครที่เขา ก็คือเอาง่ายๆเลยตามกำหนดที่เขาให้เราเล่นก็คือ เราก็เลือกตัวละครในตัวที่เราชอบนะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่แบนตัวละครเรานะครับ ประมาณนั้น โอเคครับวันนี้เราก็จะเล่นจำนวน3เกมนะครับผมก็ก่อนที่เราจะเล่น กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสุ่มตัวละครสุ่มก่อนว่าเราจะไปเจอคู่ต่อสู้แบบไหนนะครับผมก็เป็นการแบบไต่แรงนะทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามา สุ่มคู่แรก กันเลยดีกว่า ว่าทีมแรกดีกว่าใช้คำว่าเป็นทีมแรกเรา โอเคครับผมจะขึ้นมาหน้าประมาณนี้ก็คือเราต้องแบนตัวละครที่เรา จะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นนะครับผมก็ประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมขอแบนเป็นจากสโมเกอร์ เป็นโซโลดีกว่า โอเคประมาณนี้เราก็แบนเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วเราก็มาเลือกตัวละครที่เราจะไป fight กับฝ่ายตรงข้ามนะทุกคน ปื้อปื้อนี่ ผมจะเลือกเป็น อาโอคิดีไหมอ่ะ ได้อาโอคิได้อยู่นะ แล้วก็ตัว support ก็คืออ้าวผิด อาโอคิแล้วก็ตัว sup เราก็จะเป็น อุชบ ตัวละครที่3ของเราจะเลือกเป็นใครดีวะ คูมาไหมไม่เอาเดี๋ยวเซนโท ไหม เลือกก่อนนี่ดีกว่าลูฟี่ดีกว่าครับผมแล้วก็ตัว sup ของเราก็เป็นซันจินะทุกคนมา ประมาณนี้ไปเริ่มในคู่แรกของเรา มา คู่แรกเราก็เจอกันเลยมา เจอลูฟี่นะทุกคน โป้งครับ โป้ง สับยับ อุ้ยโดนว่ะ มา สวย มาครับผมสับเหมือนกัน ก่อแตกครับ เราต้องใช้ หลบได้เด็ด มันเป็นไหวพริบนะเนี่ย ทิมหนึ่งที ทิมหนึ่งทีสองทีโอเคแล้วก็ใช้ลูม โดนไหมนะ โดนดิเนี่ย ตายครับผมเรียบร้อยลูฟี่ มารอจะเก็บหมดไหมคอยดู ไม่โดนว่ะ ไม่โดน เจออาคาอินุเลยวะบทโหดนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโหดจัด สุดเกิน อุ้ยอุ้ยโหดจังอ่ะ อุ้ยโดนว่ะ หลบว่าทัน โป้งเฮ้ยไม่โดนอีกอ่ะเฮ้ยเกิน เอ้ายังโดนอีกอ่ะเฮ้ย เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว ตายเนี่ยผมอ่ะมีสิทธิ์ตายเนี่ย มาอุ้ยโดนว่ะ เรียบร้อยเลยทุกคน โหดนะเนี่ย ว่าไปเล่นไป ถีบดียอดหน้ามัน
そうやって人を見かけで判断。
มาดิ อุ้ยโดนว่ะ ทุบมันดิ มาดิ มา ถีบยอดหน้ามันเป็นไงเรา โดนไหมโดนไหมอุ้ยโดนว่ะโดนเขาอะดิ โดนชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โหโดนยับว่ะ ก็นึกว่าเล่นไม่เป็นนะเนี่ย ติ้วโดนดิเด้งมาแล้วก็ยิง พ่วง โดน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 เป็นไงก็แตกไหม
そうやって人を見かけで判断。
โอ้ยโดนว่ะผมมาโดน โอ้ยโดนแก โอ้โหเรียบร้อยเลยใช้อันติ โดนอาคายหนูเก็บ2ไงเนี่ย เพลินๆมันๆเรียบร้อยคู่แรกผม เฮ้ยไม่ใช่ยังเหลือลูฟี่อยู่ราชานะเว้ย โอ้ยโดนเงี้ยวะ โหดจัดอะ อาคานี้โหด โหดเกินอาคา ไม่โดนอะไกลเลย มาดิ บีบยอดหน้ามันตายด้วยมา ครึ่งหลอดยังได้อยู่นะ
そうやって人を見かけで判断。
โอ้ยโดนเนี่ย โอ้ยโดนน่ะ ทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนตายแน่ๆผมอะ โอ้โหเรียบร้อยแล้ว โอ้ โดนหอบโดนเมฆฝน คู่แรกเราก็แพ้ไปนะทุกคน ผมลองขอล้างตาเขาดูในคู่ที่2นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถชนะเขาได้เปล่า อันนี้ล้างตาแมนล้างตา เฮ้ยได้ด้วยขอได้อะ เดี๋ยวเราต้องแบนอาคายโน่ยมา เขาแบนตัวละครผมแล้วมาผมก็ได้แล้วนี่โซโล่เลย แล้วก็นี่ ตัวที่2ก็จะเป็นนี่ ตัวละครที่3นี่ผมจะใช้ใครดีวะ ดูกันนะตัวละครที่3นี่ไหม ตัวละครที่3จะใช้ใครดีเป็นโซโล่ไหม มาลูฟี่ล้างมือนะล้างตาล้างตา มา เดี๋ยวมาดูกัน ซันจิว่ะ โดนเหมือนกันว่ะ อะไรอ่ะ โอ้ยโดนว่ะ โดนเหมือนกัน ฟิวฟิวแล้วก็ สับ สับก่อแตกทุกคน ฟิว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  สับ โอ้โดนโดนโดนหนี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  อุ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยโดนซันจิเตะเนี่ย อุ้ย อุ้ยโหดนะเนี่ย มาดิซันจิเหรอ ปึ้ง โซโลใช้ท่าครับกระบวนท่าโอ้ง180กิเลสปะเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย โป่งโดน มาดิมาดิ มาดิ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  ก่อแตกโอ้ยโดนว่ะ มา เปิด โอ้ออกเฉยเลยคู่ที่สองอะ กระจอกไป อะไรครับนี่ ได้แค่ครึ่งเกมเองนะคู่ที่สองเนี่ย มาครับคู่ต่อไปเมื่อกี้คู่ที่2ก็คิดว่าแบบครึ่งๆเลยนะชนะแค่ตัวเดียวนะทุกคน มาจัดคู่ที่2ใหม่ให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนสนุกกันไปนะครับผมมา แหวนคู่ที่2ให้มา คู่ที่2นะทุกคนเมื่อกี้คู่แรกเขาออกกระทันหันเลยอะ มัน มาคู่ที่2ของเรา เจอคิสรุวะ คิสรุเจอซันจิ มามันต้องมันแบบนี้ดิ คู่ที่2ของเรา โดดถีบยอดหน้ามันคิสรุงัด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 ทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด สวย อุ้ยโดนว่ะ โป้งเรียบร้อยไงท้องไงไส้ ก็ถีบงัดขึ้นงัดขึ้น โอ้โหอะไรวะ
遅いね。ひどいね。
โดนเตะว่ะ เขามีอันตีแล้วทุกคน โป้งเป็นไงล่ะหงายท้องหงายไส้ไหม หงายท้องหงายไส้ไหม อุ้ยแทนตีพิษทุกคน
遅いね。
เรียบร้อยกิสรุ มา เจอเอาคียีว่ะ
そうやって人を見かけで判断。
หงายท้อง หงายท้อง หงายท้อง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 โอ้ยโดนถีบ อุ้ยโดนอุ้ยถีบเฮ้ย เรียบร้อย แวบวาร์ปไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
ナイスブロック。
ถีบยอดหน้ามัน
そうやって人を見かけで判断。
โป้ง โป้งโป้ง โอ้ยโดนอย่างเงี้ย ลากหมัดแล้ว ต่อย ไทหากีราชันทืบอีกกระทืบกระทืบกระทืบ สุดจัด มาเจอมันโก้ทุกคน โป่งเฮ้ยโดนว่ะ อุ้ยโดนว่ะ อุ้ยมันโก้ใจเย็น อุ้ยโหดจัดอะ อุ้ยมันโก้ใจเย็น อุ้ยโหดว่ะ เป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะมันโก้เนี่ย มันตัวมันโกงมากเลยนะทุกคน มันเร็วไง อุ้ยโอ้ยโอ้ยตายเลย มา จับแม่งเลย เซอร์ไหมอ่ะ เซอร์ดิวะ <laughs> มึงเจอกูไอ้ฟันโก้วะไอ้เหี้ย อุ้ยโดนว่ะอุ้ยโดนว่ะ ก่อแตกเลยทุกคน อุ้ย โดนอ่ะ เฮ้ย ตายแล้วผมอ่ะ เฮ้ยใจเย็นมันก็ โอ้โห ตายเลย สุดจัด คู่ที่สองของเรา ไปดูคู่ที่3กันนะครับผมก็คือคู่สุดท้ายของเรานะทุกคน ล่วงเลย มาดูคู่สุดท้ายนะครับ มาคู่สุดท้ายเราต้องชนะบ้างดิ ไม่ใช่จะแพ้อย่างเดียวหุยอะ อุตส่าห์ มา ขอเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหม คุมะ คุมะตัวแรกเลย นี่ดีกว่า คุมะตัวที่สองมา ผมว่าเขาต้องมี อุ้ยขอเปลี่ยนดีกว่า คุมะก็ได้มาคุมะคุมะมาคุมะ โอ้โหเจอโหดเลยผมอะบทโหดอะตอนเนี้ย สะเทือนทั้งวงการ ชนะยากนะบอกไว้ก่อน โดนเหมือนกัน โอ้ยโดนว่ะ แม่งหนวดขาวตีโคตรแรงเลยจริง อะไรอะอะไร โอ้ย หาขวมเงยมา หนวดขาวเหรอหนวดขาวเหรอสวย มาดิ มาดิพ่อหนวดขาว อุ้ยโดนวะน่ะ ดูด่ะ โอ้ย โอ้โหโหดจัด วับผิดที่เมื่อกี้เนี่ยไม่งั้นโดนแล้วผมอ่ะ โอ้โห ง
残念だ。
อง มาใครจะห้าวกว่ากันแล้ว
パッドホー
ยิงจ้อหน้ามัน เฮ้ย โอ้โหคุมะทำอะไรครับเนี่ย
邪魔をするな。
โอ้โปงโปง โอ้ยโดนอย่างเงี้ย คุมะกู เฮ้ยคุมะโหดจัดอ่ะไปไงแล้วโดน ใส่อย่างเดียว อุ้ยต่างคนต่างโดน ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโป่งเรียบร้อยเลยกูมายิง โอ้ ยิงย้อนหน้ามันไป เงินนะเมีย เกือบตาย อุ้ยตายโอ้โหโดน
死に至る。
อ้าวลูกระเบิดยังไม่ถึงเลย โอ้โห อุ้ยเจอโหดว่ะ โหดโหดโอ้ย โอ้ย ยับยับยับยูยี่ ปงเป็นไง เป็นไงคุณเลลี่คุณเลลี่โอ้ยโดนแย่อีซันจิ โอ้ตายซะกูตายซะ โอ้ยน่าสงสารโอ้ย เลือดเหลือน้อยมาด้วย ขอใจอันตีหนึ่งที มาคุณเลลี่ขอหน่อย ปุ้ง เรียบร้อย ผมมันจะเรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ย เจ็ดตายเลย จบไปแบบ น่าเสียดายแล้วแพ้ ได้ไงวะเนี่ยทุกคน โอเคครับผมทุกคนคลิปก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ คลิปในวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็อาจจะชนะบ้างแพ้บ้างนะครับผมก็ปนกันไปนะทุกคนก็โอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ